สถานีตำรวจภูธรช้างเผือกรวบหนุ่มห้าววัย 26 ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ แฉลบซี่โครงหักสามซี่ตำรวจเข้ม ใครก่อเหตุตามจับทันที เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 17 เมษายน 2568 ได้เกิดเหตุ ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รายหนึ่งใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของชายคู่กรณีจนเสียหลักล้มลงได้รับบาดเจ็บ บริเวณถนนโชตนาช่วงจากสี่แยกกุ่งสิงห์ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวถูกบันทึกไว้ได้จากกล้องหน้ารถยนต์ของพลเมืองดีที่ขับตามมาและถูกเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียจนได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก ภายหลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวน และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธรช้างเผือกได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ และรวบรวมพยานหลักฐานอย่างเร่งด่วนกระทั่งสามารถติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้ภายในเย็นวันเดียวกันทราบชื่อภายหลังเป็นชายไทย อายุ 26 ปีพร้อมรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda PCX สีดำเทาที่ใช้ในการก่อเหตุ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพในเบื้องต้นและขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนได้รับบาดเจ็บ และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจฝากเตือนประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นให้หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาความขัดแย้งบนท้องถนนเพราะนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังอาจก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ ตำรวจเชียงใหม่ จับทันทีสืบช้างเผือกเชียงใหม่ เมืองปลอดภัย โดยการอำนวยการของ พันตำรวจเอกประดิษฐ์ติ๊บมาผู้กำกับการสภ.แม่อาย พ.มอบหมายให้พันตำรวจตรีปรเมศทาเอ้ยสารวัตรสืบสวน สถานีตำรวจภูธรแม่อาย เป็นตัวแทนข้าราชการตำรวจแม่อาย ร่วมฝ่ายปกครองทบทวนระเบียบแถว และให้ความรู้การเข้าระงับเหตุการณ์ใช้ไม้งามกับบุคคลคลุ้มคลั่งอาละวาดแก่หมู่บ้านห้างต่ำหมู่ 4 ตำบลแม่นาวางอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชียงดาวช่วยเหลือประชาชนรถน้ำมันหมดอำนวยการโดยพันตำรวจเอกเสกสรรขันคำนันตผู้กำกับการสภ.เชียงดาว พร้อมกำลังสายตรวจด่านแก่งปันเต้าระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้มีการร้องขอความช่วยเหลือจากประชาชน จึงรีบเข้าไปตรวจสอบ และสอบถามพบว่ารถยนต์น้ำมันหมด ไม่สามารถเดินทางได้ จึงได้ช่วยเหลือประชาชนโดยพาไปซื้อน้ำมันมาเติม ให้จนสามารถเดินทางต่อได้ได้รับคำชื่นชม จากประชาชนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดูแลประชาชน ตำรวจดอยสะเก็ดเตือน ระวังจุดนี้อุบัติเหตุบ่อยครั้ง ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ พันตำรวจเอกสุภชัย จันทรา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอยสะเก็ดมอบหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจตลาดขวัญร่วมกับกู้ภัย ให้ความช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรอุบัติเหตุ บริเวณจุดกลับรถพญาน้อย ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้า ระหว่างรถยนต์รับรถยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 3 ราย กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลดอยสะเก็ดต่อไป ตำรวจดอยสะเก็ดดูแลประชาชน พร้อมฝากเตือน ผู้ใช้รถใช้ถนนจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ถนนสายเชียงใหม่ เชียงราย โปรดใช้ความระมัดระวัง